ลุงจงสิพาไปเบิ่งไอ้ หญ้าอยู่ถึงอันแท่งน้ำ เนาะ จะไปเอาออกครับเพราะว่ามันเป็นหยังแค่ไปเกิดที่หันลุงจงก็บ่ได้เบิ่งดนแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดมันเกิดดูได้จังได ไปขึ้นไปเบิ่งกันครับว่ามัน เกิดอยู่หม่องจังใด อันตรายบ่เนี่ย บันไดก็ตั้งอยู่เทิงหลังคาเลย เอ้ย ชึดโอ้หวาดเสียว โอ้โห โอ้โหมันเอาออกได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้บ่ธรรมดา <laughs> บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา มันเกิดขึ้นอยู่ได้ยังไง เนาะ อยู่ปากบ่อเนี่ยครับอยู่ปากบ่อปากบ่อเนี่ยเนาะ ขึ้นมาเกิดต้องเอาออกครับไหลใช่ไหมเต็มปากบ่อเลย โอ้ เป็นก้อนเหมือนไงเลยครับเนี่ย ก้อนร้อยอยู่เนี่ย โอ้ออกยากอยู่นี่เนาะ ต้องใช้มีดใช้นั่นตัดออก ต้องไปหามีดก่อน แล้วก็ต้องหา โอ้ อยู่ได้จังไดวะ เออมันอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามัน หากมันหากินเก่งนะ หากมันหากินเก่งแล้วน้ำมันก็เป็นน้ำแบบมีตะไคร่มี ค่อนข้างสิกลายเป็นอาหารอุดมสมบูรณ์ไปแล้วครับเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวลุงจงเอาออกกัน หวาน น้ำหวาน น้ำหวาน ปิดปั๊มให้หน่อย เออ เออ โอเค โอ้ขึ้นมาอยู่ได้ยังไง ต้องชำแหละครับ ต้องชำแหละชำแหละ บนนอนมันเป็นหน่อยเด้นี่ บ่เป็นหน่อยบ่เป็นหน่อย โอ้หากมันหากินเก่งนะ โอ้ นี่สูง น้ำหวานเอานี่ไปต้มไหมน้ำหวาน ไหนมันกินได้บ่เนี่ย โอ้น่ากินได้เนาะ สิ่งมหัศจรรย์ เสร็จแล้ว มันอยู่สูงเนาะครับเนาะอยู่สูงแล้วก็ พื้นที่เห็นงานก็ยากลำบาก มีเครื่องหลังคาสูงกว่าหลังคาอีกปุ๊บ ลุงจงก็ลงไปแล้ว โอ้ โอ้อยู่ข้างล่าง อันตรายครับอืมใส่ความระมัดระวังนิดนึงคันใส่ใส่ลูกน้องกะ ย่านมันจม <laughs> เอาซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เออใส่เขาไปทั่วหลายเขาสิจมเอาเจ้าของเฮ็ดเองดีกว่าประมาณนี้ครับเอางานมาฝากคือเก่าคือเก่า ลุงจงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะให้ลูกน้องเปิดน้ำให้มันล้นพวกขยะนี่ทิ้งแล้วก็ จบ เก็บเก็บคู่จอ ประมาณนี้ครับ